มาครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ทีมงานนะครับก็นัดกันมาหาปลานะครับ นัดกันมาหาปลา เพราะว่าใกล้สิฝนลงแล้วนะครับ เพิ่นย้านปลาบืนออก ก็เลยทีมงานก็เลยนัดกันมา ก็พอได้ต้มครับ ได้บ่หลาย พอได้ต้มได้แกง มาเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ คนเสื้อสีดำนะครับ จะเป็นเซียนหย่อง เซียนหย่องเพิ่นถนัดในการหาปลา ปลาสระนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นปลาช่อนหรือปลาค่อบ้านเฮานะครับ
เฮ้ย
<laughs> มาครับ บัตรฟรีครับผม บัตรฟรี
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้
เออ
เปิดนี่ เอาครับผม ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนหลังบ้านแบบพอเพียงครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
เอา เอา ลงไปทางใต้อีกแล้ว เดี๋ยวเขามันเป็นผักเนาะ อี อี ตามแล้ว อี ไปแล้ว ไปทางเจ้าเนี่ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 คือมาตีนเฮียสะ โอ้ย พี่ พี่ พี่ตัวนู้น
โอ้ย
เอา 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 เอา
มียังไง
โอ้ย โอ้ มีอีกตัวหนึ่งบ่ พี่ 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 อยู่พี่ โอ้ ตัวนี้ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอากัน โอเค เนี้ยใส่เขาก็อยู่ไกลแท้ โอ้ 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 ตามขึ้นจอมพี่
โอ้ ใส่ ใส่ มึงดู มึงดู
ทองเจ้าของ
ทองเจ้าของ จักโต เดี๋ยวปล่อยมันหลุดนะ ใส่โซ่งดู ปลาเพี้ยนบ่
อยู่ฝั่งพี่ละตู้
โอ้ แม่ไข่
เออ มันเหมือนมันให้กินพอ ก็ออกแล้วจ้ะ คนนี้จับมันก็หลุดแล้ว
มาหว่านตุ้มกันหลายๆ ผืนเนาะ
โอ้ มีแหงอยู่ว่ะ เจ็บจะรู้ โตเอาจริง ฟ้าฟ้าฟ้า หลุด เอ้ยว่ะ ได้รุ่นนี้เนาะ มันลอยได้อยู่บ่แจของมือ
อ๋อเร็ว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 
เอาเข้าจังได๋นี่
อยากได้อยากได้ โอ้ยอยู่ โอ้ น้ำยังกระเจินอยู่
ไหนวะ มันเลื่อน
อยู่บ่ แสดงว่าออกแล้ว โอ้ บ่ได้ชวนจานหามาเล่นน้ำเนาะ
ออกตัวหนึ่ง
ประมาณหนูบ่มื้อเช้า
ได้หมูสองอุ่นสอง ได้หนูสองตัว โอ้ มันลงหอยเลยตุ หอยไหน หอยมันจะได้ลงคักแล้วมันจะได้คันเอาหอยเลยบ่ หันจุก กระดูกออกมาจากหอย
โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ยังบ่ไปน้ำลึก
โอ้ นึกว่าปั๊มปลาประเภท
ก็หลุดออกมาแต่หู
เปิดให้นี่
มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย
นี่
โอ้ ทีวี
มาครับ บัตรฟรีครับผม บัตรฟรี
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มานี่รวยออกมา แก้ว งมมือก่อน
ลมบ่
ลื่น มันไม่ตัก เบิ่ง เบิ่ง
จะเอาเมื่อรอบก่อนก็จักตูแล้ว
ฮอด 10 อยู่ปะคอ รอบก่อนนะ ขอนใหญ่อยู่นี่
คือมิดเลยนะ
ใครจะมันบ่เป็นปลาจ่อยเนาะ มาครับ ซ้ำกันนั่นแหละ โอ้ เออ เปิดดิ พอได้ป่น
ลบไปลบมาอยู่แล้ว น้ำสาน้อยบ่แคบ แต่ว่าน้ำเลิกอยู่เนาะ
อิหยัง
บ่เอาน้ำ เบิ่งจานมันหล่น
พอดีงมเนี่ย งมบ่ได้เลย ว้าวนะ ย้ายไปนะ
อ้าว หาย
มุดอยู่หั่นนะ
เอา เอา ลงไปทางใต้อีกแล้ว เดี๋ยวเขามันเป็นผักเนาะ อี อี ตามแล้ว อี ไปแล้ว ไปทางเจ้าเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย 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 คือมาตีนเฮียสะ โอ้ย พี่ พี่ พี่ตัวนึง
โอ้ย
เอา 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 เอา
มีหยังไง
โอ้ย โอ้ มีอีกตัวหนึ่งบ่ พี่ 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 อยู่พี่ โอ้ ตัวนี้ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอากัน โอเค เงี้ยวใส่เขาก็อยู่ไกลแท้ โอ้ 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 ตำขึ้นจอมพี่
โอ้ ใส่ ใส่ มึงดู มึงดู
ทอของเจ้าของ
ทอของเจ้าของ
นี่ยังอยู่ตัวหนึงอยู่ได้ยังนี่ ตำแห้ง ตำแห้งอยู่แต่มันสิเป็นปลาหยัง แสดงว่ามันก็เหลืออีก อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
โอ้ ปลาเป็ดมั้งตัวนี้
ปลาหยังเกาะ
มันจะเป็นปลาเป็ด จักสิเป็นปลาหยัง
ตะเพียนวะ
ยังแฮงอยู่เว้ย
นะ
อุ้ย เต้
มีหยัง
เอาขึ้นสิรถ แฮงอยู่แฮงมึง ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ใหญ่ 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 ใหญ่
ปลาหยัง
พอแล้ว ปาดเหยียบหลังกูเลยรถ
มันเป็นขอนบ่
บ่วะ
อย่าว่าดิ
ใหญ่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว มาแล้วแม่ มันบ่ไปใส่ดอกนะ เหียปลาดีนะ โอ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
จิกตีนซะก่อน
จิกอยู่บ่
เออ จิกซะก่อน
โอ้ย เหยียบหลังตึง จะตีซ้ำเลยแล้ววะ จิกแต่เดี๋ยวละ เดี๋ยวละ
อย่าว่าได้ปีนลงสระนี่
จม
มันจะบ่เสียวอยู่บ่วะ
กันน้ำอยู่แม่นบ่
กันได้อยู่ ประมาณ 10 วิได้อยู่
10 วิ
อันนี้ไอโฟน 8 นี่กันได้
อยู่กลางพอดี
อันนี้คู่ละ
อยากล้างหน้าจอเนี่ยเอาไปตรงกรอกน้ำก็เปิดก็ปิด
อีกเสียงสักที โอ้ย
มันเย็น
ใหญ่เว้ย มันบ่ออกจากหน้ากลัวคันไรอะ
เย็นแท้
เย็นหยัง
หำ
มันสิออกน้ำหอยคันออก เนี่ย ตึงเลย นั่น นั่น นั่น
นั่น นั่นหยัง ซูมเอา ซูมเอา มันเป็นปลาใหญ่อะนี่
เฮ้ย ตีนหี
ซูมก็ได้ กูย่านมันออกน้ำหอยนี่แหละ หอยหลายเลย มันสิออกสิละ หอยนี่แหละ
ถ้ามีอันนั้นหรอ
ทางผู้เพิ่นหมานปลาใหญ่ครับ เป็นปลานิล พอได้เอาไปอ้างเมียเพิ่นหน่อย
ลักได้นี่สองลักเลย เออ ข่อยว่าเหียโคม คือบ่ปลดลงจากลักสิ
คันลมจังซี่ คันบ่เหยียบถืกดีเนี่ยบ่ตีเลย นั่นๆๆๆ
มีหยัง
เหยียบเนาะ
เหยียบหลังตึมเลย จักอิหยังหมู่
มันบ่ให้ซุ่มให้เสียงไปให้สูงนี่
โอ้
โอ
ใส่กูเห็น
้
ว่า ความผัดหมูด มึงอย่าให้มันไปไกลตีนแหนะ ไล่มันเข้าไป มันมาใกล้ตีนแหแล้วได้บัดนี้ มันออกบ่บุ
มามึงซูนไปทางไหนซะ
นี่ยังบ่ออกยังบ่ออก
จักตัวบ่นี่
ไสพี่เนาะ เงิน มันลงหลังไปแบบ เออไตหยังตีนแหบ่คักเลยนี่ นั่นล่ะไปพี่ ตายแล้วบัดนี้ หันไปยังซูนอยู่เด้อ เอ้ย อ๋อบัดนี้
<laughs>
แหเขาตีนเขาปองแห โอ้มันลมมันหามันยาก ต้องเหยียบ โอ้ย คือมาใกล้ตีนแหแท้ซะตึมอยู่ เอา เนี่ย
ต้องเบิ่งไผมันนำ ใหญ่กว่าซุมใดแม่นบ่
ให้อยู่เด้ แหงเถอะวะ แต่มัน โอ้มันกระลุมอยู่มันก็หามันยากแบบ
ขนาดยำสองคน
ก็ได้รุ่นอยู่ตัว
โอ้ ไปใกล้ๆตีนนะนี่หัน
ก็ได้ล่อมุดน้ำ
ต่ำออกเนาะบัดเนาะ
อากาศร้อนก็ล่อ มุดน้ำได้ย้อนอยู่ตัว ได้โลบาทจอง ตีนแล้ว
มันเป็นหอยหลายพร้อมนะ
โอ้พูดอะ
เมียง
ใหญ่เสือขึ้นตัวนี้
เอออยู่ฟังกูกัน โอ้ยปลาลูกคอก โอ้
สุดท้ายครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องสวนหลังบ้านแบบพอเพียงครับพี่น้องครับ คลิปหน้าสิเป็นคลิปหยังนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อสิบ่พลาดในการรับชมนะครับ
เสียมาตัวหนึ่งเสียมาสอง แล้วมาพี่
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ